ครับท่านผู้ชมวันนี้ก็จะมาเล่นเกม Free Fire โอ้โหภาพอย่างมือ อุ้ยเจ็บ
เจ็บไหม
เจ็บ
ขอโทษเด้อ ลงมานอนอะไรอยู่นี่ล่ะ
ทำคลิป ทำคลิป
ทำอะไรนะ
ทำคลิป
ทำคลิปไหน อุ้ยเส้นผมยุงใยมาจากไหนนี่มิ
ฮะ ไม่ได้ทำ วันนี้ก็จะมาเล่นทัศยะ แล้วก็ ไคลอสไฮยาโตะ แล้วก็ไนลิ ลงหินอ่อน นานๆที่ผมได้ถ่ายคลิปเพราะนึกไอเดียไม่ออก ว่าจะถ่ายคลิปอะไรเกี่ยวกับอะไรบ้าง ผมนึกไม่ออกจริงๆ แม่ต้องทุบมันครับเปลืองกระสุน ยิงเอาอย่าง ต่อยเอาอย่างเดียวมันเปลืองกระสุน ที่มาทำแบบนี้ก็คือแบบ เห็นใน TikTok มันมาทำก็เลยมาทำตาม แต่นี่จะเห็นมือเพราะว่าผมทำไม่เป็นจริงๆ ก็กราบขออภัย กล่องอะไรวะน่ะ แปะ ลืมดาวน์โหลด skin โอ้ไม่เป็นไร อันนี้เครื่องแม่นะไม่ใช่เครื่องผมเครื่องผมว่าถ่ายอยู่เนี่ย คนมีอยู่46คน เฮ้ย ทุกคนกี้เห็นอะไรไหม เฮ้ยอย่าอยากกินนะ
มีท่าที ชัดเจน
อ๋อของแสงปนได้สวยครับ
นิกกี้
หืม
แอบเอาโทรศัพท์แม่ไปเล่นเหรอ
ก็ใจไง
เอาโทรศัพท์แม่มานี่
ทำไม
เล่นโทรศัพท์ใครโทรศัพท์มานี่โทรศัพท์ตัวเองแบตหมดก็ไปดูทีวีดิ เอามา
อะไรเกี่ยวมาถ่ายคลิป
เอามาเร็วๆไม่เอา
ยืมถ่ายคลิปหน่อย ถ่ายคลิปหน่อย
แม่จะคุยวอกับพ่อก่อน
เอา
ถ่ายพอแล้วคลิปอ่ะ
ยัง
มา
ไม่ได้รักคิวเลย
เออไม่ต้องถ่ายหรอกเอามา
ยังแป๊บนึงรอก่อน
ไม่เอาไม่ต้องถ่ายแม่จะใช้โทรศัพท์
แป๊บนึง
เอามาไหม
ยัง
ของคนอื่นเอามา
ยืมหน่อย
ไม่
ยืมหน่อย
ไม่
ยืมหน่อย
เอามา นี่
มาถ่ายคลิปเฉยๆ เอาให้ติวเตอร์มาแอบส่อง <laughs> งงอะดิติวเตอร์
เอาของแม่มา
แป๊บนึง ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่ เล่นให้จบก่อนยังเล่นไม่เสร็จเลย
ไปเล่นโทรศัพท์ตัวเองเลย
เล่นก่อน โทรศัพท์กิ้วกิ้วเอามาถ่ายคลิป เว้ย อุ้ยปืนอะไรอ่ะ ปืนหยอดระเบิด
มาพอแล้ว หมดเวลา
ยัง ถ่ายอย่างนานเลย
แล้วเกียวมา
ยัง
ไม่เอา
ก็เล่นกล่อง อยู่ดีๆก็ถูกตีนั้นท่านผู้ชมอังแป๊บนึง อุ้ยเจ็บ
พอแล้วโทรศัพท์แม่ร้อนหมดแล้ว
<laughs> แล้วก็แป๊บนึงสิ แล้วก็ อายุโอ อายุโอเค โอโอหนึ่งจูเตอร์
ไม่รักพี่แล้ว
รอก่อน ฮะ
ไม่รัก
ทำไมไม่รักอ่ะ
ชอบเอาโทรศัพท์แม่ ชอบขโมย
<laughs> เออ เล่นตั้งนานเพิ่งได้1คิว
พอแล้วมา
ยาย
นี่
เล่นอยู่
พอแล้ว
ยัง
ไม่ใช้บ้าง
ก็คอยให้ก่อนคิวเลยจะพูด แล้วมึง
ปิดก่อน
ที่ถ่ายอยู่
ไม่ถ่ายหรอก ไม่จะจิ้มออกนะ
อย่าที่ก็ได้